ก็ ทราบว่า มีเจ็ดงูเห่า ของพรรค
<chuckles>
ของพรรคเพื่อไทย แล้วก็ ถูก เข้าใจว่าคง โดนวัคซีนซิโนแวคฉีดทุกเดือน วัคซีนอื่นก็ไม่ใช่นะวัคซีนอื่นมันได้บริจาควัคซีนซิโนแวคนี่รัฐต้องซื้อ ฉีดวัคซีนซิโนแวคทุกเดือน บางเดือนนี่ อาจจะ ไม่พอก็ต้องเอาเลปู้มาช่วย ก็เลยเลยเลยเกิดงูเห่าขึ้นก็คงไม่มีปัญหาเพราะว่า ผมไปนั่งดูไอ้โซเชียลเน็ตเวิร์ก ต่างจังหวัดของต่างจังหวัด เขาบอกไอ้พวกนี้ เขาชาวบ้านไม่เลือกแล้ว อันนี้อันตรายเหนื่อยนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วเพราะว่าสาเหตุของงูเห่าทั้งหลายนี้เพราะอะไรไหม รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับ ทำลายความแข็งแรงของพรรคการเมือง ส่งเสริมให้สสผิดวินัย นะ คือทหารเป็นคนทำรัฐธรรมนูญ ซึ่งทหารชอบวินัย แต่ทหารทหาร กลับมาทำลายวินัย ของพรรคการเมือง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่า น่าเศร้าน่าเสียดายนะครับเสียดายของเราไม่เข้มแข็งสักทีพอจะเข้มแข็งเขาก็ทำลายจะเข้มแข็งก็ทำลาย นะครับ มันมันการเมืองมาเลยดูน่ารังเกียจทุกวันแทนที่การเมืองจะดูเป็นเป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนมากขึ้นกลับมาทำอย่างเงี้ยนะครับ ก็ มีแล้วมีคน มีคนมาถามผม ว่าเอ๊ะ แล้วสสเพื่อไทยเอ้ยสสไทยรักไทยเก่าเนี่ยบางคนก็จะขอ กลับบ้านท่านคิดยังไง ผมบอกผมไม่รู้อันนี้ต้องไปถามกรรมการบริหารเขาครับ
<laughs>
แล้วก็
เออ
อีกอันหนึ่งที่ คุณประยุทธ์พูดในที่ ในการตอบ เรื่องงบประมาณ พูดเรื่องโทษจำนำข้าวมา เจ็ดปีแล้วนะ เป็นเข้าปีที่แปดแต่โทษมาเจ็ดปีแล้ว แต่แกลืมไปมั้ง ว่าตอนที่แกปฏิวัติมาเสร็จเนี่ย รัฐมนตรีทหารที่แกตั้งไปอยู่เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ เอาข้าวดีไปขายเป็นข้าวเน่า ถ้าขายเป็นข้าวดีเนี่ย มันก็ไม่ขาดทุนขนาดนั้นหรอก จริงๆแล้วเนี่ยหลายเรื่องที่ผมทำยังไม่ทันจบ แล้วมีการปฏิวัติเนี่ย ตอนสมัยเมื่อก่อนสมัยก่อนบริษัทผมด้วยเนี่ย ไม่งั้นมันจะออกมาดีกว่านี้มันจะเป็นประเทศประโยชน์ประเทศชาติกว่านี้เราทำไม่ทันจบ ทุบ ทุบแล้วยังไม่พอแทนที่มาถามเอ่อก่อนทุบเนี่ยน่าจะถามเราว่า มัน สมมุติว่าผมเหมือนกับผมสร้างบ้านอ่ะ บ้านกำลังสร้างขึ้นมาเหลือกระมุงหลังคา แทนที่จะมาถามก่อนซื้อหลังคาไม่กี่ตังค์มุงจุ๊บได้บ้านทั้งหลัง ปรากฏว่าทุบแม่งเลย แล้วไปสร้างกระต๊อบใหม่แทนที่สร้างตึกที่แข็งแรงที่เราสร้างกลับมาสร้างกระต๊อบสามสี่หลัง อันนี้คือสิ่งที่มันมันเกิดขึ้นกับบ้านเราน่าเสียดาย นะครับ ไม่ต้องอะไรเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องคนด้วยนะครับมันจะเป็นเห็นชัดเลยว่า บ้านเราเนี่ยที่มันพังก็เพราะนิสัยคนไทยที่ มามาเป็นใหญ่แล้วก็ ไม่ได้คิด ยาว คิดอารมณ์คิดสั้นคิดอำนาจบ้าบอไป นะครับ ก็ นี้ ได้ข่าวอันหนึ่ง ท่านประยุทธ์ ไม่รู้มีการปล่อยไก่เองอะไรเองไม่รู้จะลงการเมืองเต็มตัว และจะไปเป็นหัวหน้าพลังประชารัฐ ผมว่าพี่ป้อมคงไม่ยอมมั้ง แล้วก็ถ้าไปจะไปคิดจะเป็นจริงเป็นนายกจะลงเลือกตั้งมั่นใจว่าความนิยมยังสูงทำงานผลงานเยอะ ต้องปรึกษาผู้ว่าอัศวินดูฮะ
<giggles>
ก่อนจะลงต้องปรึกษาผู้ว่าอัศวินว่า เอ๊ะทำไมไม่ตอนนั้นตัดสินใจอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จะได้เข้าใจกันดีขึ้นเนี่ย ครับ แต่ล่าสุดนี่เมื่อคืนนี้เกิดการโกลาหลนิดหน่อย เพราะว่า แอดมินของ Facebook คุณประยุทธ์ไปเปิดไปเปลี่ยนโปรไฟล์ให้ ลืมปิดคอมเมนต์ เข้ามาเห็นว่าเกือบห้าหมื่น รีบปิดเอาตอนเช้า
เกือบเละ
ก็ท่านลองอ่านคอมเมนต์ตรงนี้บ้างท่านจะได้รู้ว่าท่านต้องปรับปรุงอะไรบ้าง นะครับถ้าท่านอยากจะอยู่ต่อใจท่านบอกอยากอยู่ต่ออยากสู้ต่ออยากนั้นเนี่ย ท่านต้องคิดว่าอยู่แล้วเนี่ย ถ้าคนไม่ happy ขนาดนี้ท่านต้องคิดเยอะหน่อยนะ